สวัสดีครับ อยู่กับผมพีนะครับผม และนี่เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเรียนจบมาจาก Algonquin College ใหม่เลยครับผม ก็เลยเป็นโอกาสที่ผมจะมาเล่ารายละเอียดในการที่เรียนที่ Algonquin College มันเป็นยังไงนะครับ โดยที่ผมจะไปเจาะจงที่สาขาที่ผมได้เลือกเรียนนั่นก็คือ Computer Programming นะครับผม และในส่วนคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือผมจะได้เล่าเกี่ยวกับ สภาพเมืองอากาศ แล้วก็การเตรียมตัวที่จะมาที่นี่นะครับว่าเราต้องทำยังไงนะครับผม ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับแล้วการที่เข้ามาเรียนที่ Algonquin College นะครับ โดยเฉพาะสาขาที่ผมได้เลือกเรียนนั่นก็คือ Computer Programming เนี่ยมันเป็นยังไงผม มันจะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบนะผม โดยโปรแกรมนี้ที่ผมเลือกเป็นโปรแกรม Diploma ครับผม มันมีอยู่ 2 แบบก็คือ Co-op และ Non Co-op ซึ่ง Co-op เนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 2 ปี ส่วน Non Co-op ก็จะเป็น 1 ปี 4 เดือน ในตัวผมแล้วผมเลือก Co-op ผม แต่ว่าผมไม่ได้ Co-op หรือว่างาน เพราะว่า ในช่วงที่ผมหานะครับผม ถ้าจำไม่ผิดคือ หลายๆบริษัทเนี่ยเขาได้ลดอัตราการจ้างงานของพนักงานลงถึง 30% โดยในปีนั้นนะครับผมจำนวนนักศึกษาของมหาลัยที่ผมเรียนเนี่ยไม่ได้ไปทำ Co-op เนี่ยสูงถึง 50% เลยทีเดียว และมันไม่ใช่แค่ วิทยาลัยของผมวิทยาลัยเดียวนะครับผม มันมีมหาลัยอื่นด้วยที่เขาที่จะทำ Co-op เหมือนกัน มันก็เลยมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมก็เลยได้มาเรียนแบบ non co-op คือ4 เลเวลรวดครับผม 4 เลเวลนี่คืออะไรนะครับผม คือโปรแกรมนี้มันจะมีทั้งหมดถึง 4 เลเวล คือเลเวล 1 ถึง 4 นั่นแหละที่ผมว่าไป ก็คือเหมือนเป็นเทอม เทอมหนึ่งก็จะมีระยะเวลาถึง 4 เดือนด้วยกัน โดยในแต่ละเทอมเนี่ยมันก็จะมีวิชาที่แตกต่างกันไป แต่ก็จะมีวิชาที่คล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเรียนเนี่ยเราจำเป็นต้องมีพื้นฐานไหมครับกับการ coding ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่จำเป็นครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะสอนตั้งแต่ basic ไปเลย แต่ว่าถ้าใครมีพื้นฐานหรือว่าอยากจะเรียนอะไรออนไลน์มาก่อนเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มันช่วยได้เยอะมากๆเลย เพราะว่า เวลาเรามาเรียนหรือว่า ทำ assignment ต่างๆเนี่ย เราจะเข้าใจเร็วกว่าคนอื่นนะครับผม ในตัวโปรแกรมนี้นะครับผม การเรียนเนี่ยมันเป็นยังไง ในการเรียนเนี่ยเขาจะเน้นไปทางซอฟต์แวร์นะครับผม คือที่นี่เขาจะสอนให้เราไปเป็นพวกโปรแกรมเมอร์หรือ Developer นะครับ โดยภาษาหลักที่เขาสอนในการเขียนโปรแกรมนี้ก็คือ Java นะครับ ซึ่ง Java ที่เขาสอนเนี่ยครับผม เขาจะสอนตั้งแต่ basic เลย ตั้งแต่เราไม่รู้อะไรเลยจนถึงขั้นเราสามารถเขียนโค้ดได้นะครับผม เขาจะสอนโครงสร้างต่างๆครับผม Parameter Type นะฮะ หรือแม้กระทั่ง Design Pattern ของ Java นะผม และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีภาษาอื่นที่เขาสอนผมก็คือภาษาที่ใช้ในการเขียนเว็บอย่าง HTML CSS แล้วก็ JavaScript นะผม และอีกภาษาหนึ่งที่เป็นภาษาที่สำคัญมากๆนะผมแล้วก็ใช้ร่วมกับ Java นั่นก็คือ Database นะผม โดยภาษาเนี่ยเขาจะเป็นภาษาของ SQL นะครับผม โดยเขาจะสอนตั้งแต่ syntax ง่ายๆ ตั้งแต่ select from where หรือแม้กระทั่งjoin ต่างๆนะครับผม ซึ่งเจ้าภาษา query นี้นะครับผมเราสามารถใช้ในการเรียกข้อมูล อัปเดต ลบ หรือแม้กระทั่งสร้างข้อมูลก็ยังได้นะครับผม และอีกทั้งนะครับผมเรายังจะได้เรียนในการสร้างแอปของ Android นะผม โดยจะใช้ภาษาXML แล้วก็ Java เป็นหลักครับผม นอกจากที่เราจะได้เรียนวิชาที่เกี่ยวกับ coding นะครับผม เรายังจะได้เรียนวิชาที่มันสอนเกี่ยวกับProject Management ว่าเวลาเราได้โปรเจกต์เนี่ย เราควรจะ manage ไปยังไง มันจะมีโครงสร้างในการวาดเขาเรียกว่า diagram ต่างๆครับผม sequence diagram test case diagram มีสร้าง test case ต่างๆ use case diagram นี่ครับผม เขาไม่ได้แค่สอนให้เราเขียนโค้ดเป็นอย่างเดียว เขาสอนว่าเวลาเราไปทำงานจริงๆอ่ะเราสามารถจัดการเขาเรียกว่าจัดการดีกว่า จัดการกับโปรเจกต์ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง คนที่ร่วมงานกับเรานะครับผม โดยในเทอมสุดท้ายครับผม มันจะมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาที่เราต้องได้ทำงานได้ทำโปรเจกต์ให้กับลูกค้าจากข้างนอกจริงๆนะครับผม โดยเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยเขาจะจับมาให้เราเอง โดยวิชานี้มันจะมีข้อดีที่ว่าเราจะได้รู้วิธีการจัดการทีมของเรา ใครจะเป็นหัวหน้าทีม ใครจะเป็นคนที่contact กับลูกค้าผม มีการแบ่งงานจัดแจงงานให้กับเพื่อนร่วมทีมครับผม และบางครั้งเราอาจจะเจอเพื่อนร่วมทีมที่เขาไม่ทำอะไรเลยหรือทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับผม จากประสบการณ์ของผมคือผมได้เรียนรู้เยอะมากกับวิชานี้ เพราะว่าหนึ่งเลยผมเป็นคนที่ต้อง contact กับตัวลูกค้า เวลามีอะไรที่เราอยากสงสัยเนี่ยเราสงสัยเนี่ยเราถามลูกค้าคือผมจะเป็นคนถามเขา และในเทอมเดียวกันครับผมก็จะมีวิชาเขาเรียกว่า Research Programming Language นะครับผม เป็นวิชาที่เราสามารถเลือกภาษาที่อยู่นอกเหนือจากที่ทางวิทยาลัยได้สอนเรานะครับผม โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมได้เลือก Python นะครับผม เพราะว่าผมมองว่า Python เนี่ย มันมีคุณประโยชน์ที่สูงครับผม มีการใช้สามารถใช้ได้หลากหลาย field เลยนะผม และนอกจากนี้มันก็ยังมีวิชาที่เป็นเขาเรียกว่าวิชาเลือกนะผม โดยเราสามารถเลือกวิชาเหล่านี้ได้ในเทอมที่ 2 และเทอมที่ 4 นะผม มันจะมีวิชาที่นอกเหนือจากการเขียนโปรแกรมหรือว่าภาษาอังกฤษแบบมีเยอะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Dinner Party นะผม ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการทานอาหารการจัดโต๊ะ การจัดปาร์ตี้อะไรต่างๆครับผม หรือว่าวิชาReading for Recreation นะผม คือสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับผม ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าไอ้นิยายเนี่ยนวนิยายหรือว่าพวก fiction เนี่ยมันมีกี่แนวมีการเล่ารูปแบบมีไทม์ไลน์การเล่ายังไงนะผมซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจมากนะผมแนะนำ2วิชานี้แต่ว่าถ้าใครอยากที่จะไปวิชาอื่นอย่างScience for Everyday Living นะครับผมหรือว่าต่างๆผมจำไม่ได้แต่มันมีเยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมจะ provide ดีกว่าว่าลิงก์ของทางวิทยาลัยนะผมว่ามันจะมี list บอกเลยว่ามันมีวิชาอะไรบ้างนะผม พอเราเข้ามาเรียนในโปรแกรมนี้นะผมเราก็จะค่อยๆค้นพบตัวเองเรื่อยๆพอได้เรียนไปเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเราอยากจะไปสายไหนนะผมอย่างเช่นเพื่อนผมนี่ครับผมเขาเป็นคนที่ชอบทำพวกหน้าเว็บไซต์ Front End มากเป็น Developer แต่เขาไม่ชอบ Database เขาก็เลยเลือกที่จะไปทาง Front End แต่อย่างผมไม่ค่อยชอบด้าน Developer สักเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบDatabase มากกว่าด้านเรื่อง Data ครับผม แล้วพอในเทอมที่3เนี่ยมันก็จะมีวิชาเลือกเป็นวิชาเลือกที่ มันจะมีให้เราเลือกแค่2วิชาที่ว่า มันจะมีวิชา COBOL ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าวิชาเนี้ยมันเป็นโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมอะไรแต่ว่าเท่าที่ผมได้ยินมาคือเป็นโปรแกรมที่เขาใช้กับพวกธนาคารนะผมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมได้เลือกไว้นั่นคือ BI and Data Analysis นะผมแล้วพอได้เรียนนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบมากอะมันเป็นวิชาที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราได้วิเคราะห์ข้อมูลได้ดึงข้อมูลจาก Data Set หรือว่ากลุ่ม Data ต่างๆมันมีวิธีการในการใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล มีประเภทข้อมูลเยอะมากมายครับผมซึ่งถ้าใครสนใจด้าน Data Analysis นะ ผมแนะนำว่าถ้ามาเรียนก็เลือกวิชานี้นะผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงเจาะลึกไปถึงขั้นเราใช้ Python ได้ครับผมและนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมได้เลือกเรียน Python ในวิชาResearch Programming Language นะผมซึ่งเขาจะสอนเหมือนเบสิกครับผมแต่ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เพิ่มคุณก็ต้องไปเรียนหาเองซึ่ง ก็ต้องไปเรียนออนไลน์เองนะผมและในการต้อนรับของนักเรียนใหม่ทาง Algonquin College นี่มันเป็นยังไงนะผมซึ่งในทุกๆเทอมเลยครับผมวันแรกของทุกๆเทอมเนี่ยมันจะมีวันที่เขาเรียกว่า AC Day 1นะผม ซึ่งในวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่เราไปปฐมนิเทศนะครับผมไม่มีการเรียนการสอนอะไร มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราได้เข้าร่วมสนุกนะครับผมโดยเทอมที่ใหญ่ที่สุดที่เขาจัดนะครับผมจะเป็นช่วงเทอม Fall หรือว่าเดือนกันยายนนะครับผมเพราะว่าในเดือนนั้นน่ะเดือนกันยาได้เป็นเดือนเปิดเทอมของทางแคนาดาเลยไม่ว่าจะเป็นมหาลัยอื่นหรือว่า High School นะผมเขาจะเปิดเทอมในช่วงนี้ซึ่งช่วงนี้มันจะมีคนที่เข้ามาเรียนแบบเยอะมากๆนะผมมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมี เขาเรียกว่าบ้านบอลลูนมีเกมต่างๆให้เราได้ร่วมสนุกเลยนะครับผมและถ้าใครสงสัยหรือว่าหลงทางในการเดินใน campus นะผมมีคนมี staff อยู่ให้เราถามทางได้ ถ้าใครสงสัยเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับมหาลัยนะผม ก็จะมี staff รออยู่ให้เราได้ถามนะผมนอกจากเรื่องการเรียนแล้วนะครับผม Algonquin College ก็มีกิจกรรมต่างๆให้เราทำทั้งเทอมเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของยิมนะผมให้เราสามารถไปออกกำลังกายได้ มีกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น ปีนเขา เล่นโยคะ โยนโบว์ลิ่ง แทงพูล เรียนศิลปะป้องกันตัวอย่างมวยไทย BJJ หรือว่ามวยสากลก็ยังมี ซึ่งถ้าให้ผมพูดทั้งหมดในคลิปนี้มันคงยาวไปนะผม เพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะครับผม และในส่วนเดียวกันของยิมนะครับผม มันก็จะมี sport bar นะครับผม ซึ่งเราสามารถไปนั่งชิล นั่งคุยเล่นกินอาหารกับเพื่อนเราได้นะผม และในส่วนอื่นนะครับ อย่างเช่นห้องสมุดนะครับผม ก็จะมีหนังสือให้เราสามารถเช่าได้ มี Silence Study Zone ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่เงียบมากๆ ไม่ให้มีเสียงเลยสำหรับคนที่อยากจะโฟกัสในการเรียนนะครับผม มีพื้นที่ในการนั่งเรียนแบบนั่งศึกษา นั่งทำงานแบบ เยอะ มากๆเลยนะครับผม มีคอมพิวเตอร์ส่วนกลางครับผม ซึ่งเราสามารถใช้ได้นะครับผม เป็นคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆเลยเอาละครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมของการเรียนที่ Algonquin College นะครับ โดยเฉพาะสาขา Computer Programming นะครับผม ซึ่งถ้าใครสนใจที่จะมาเรียนใน Algonquin College นะผม ก็สามารถติดต่อกับพี่กันได้นะผม ผมบอกเลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมนะครับผม มันไม่ใช่แค่เป็นที่ที่เรามาเรียนแล้วเราได้ความรู้ที่เราเลือก แต่ว่าเราได้ทั้งประสบการณ์ชีวิต ได้มิตรภาพจากเพื่อนทั้งในชั้นเรียน แล้วก็เพื่อนในคลาสเรียนในยิมนะผม แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับผม ก็หวังว่าเราจะได้พบเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ